สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เกษตรอินทรีย์สุกราว ก็พาท่านผู้ชมมาชมสวนของคุณลุง สมัยศรีลาทองครับ เพิ่นทำ เขาทำเกษตรผสมผสาน ได้ดีมากเลยครับสวยครับผมขี่รถผ่านมาเจอก็เลยเอออยากมา ชมสวน ของท่านครับว่าท่านปลูกยังไง ใส่ปุ๋ยอะไรทำไมต้น มะพร้าว ต้นกล้วยแล้วก็มีดอกบัวด้วยครับสวยงามมากครับ อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพนะฮะ ติดกับทางลาดดำเลยครับเนี่ย นี่ครับ วิวสวยฮะ สวยมากๆเลยครับเนี่ยป้าย นี่ป้าย ป้ายของคุณลุงนี่ครับนะฮะ แหล่งเรียนรู้ สวนเกษตรทฤษฎีใหม่ ไร่นาสวนผสม ลุงสมัยศรีลาทองโดยกศน.ตำบลนารุ่งครับ เดี๋ยวไปไปไปถามเจ้าของสวนก่อนนะครับ ไปเลยครับท่านผู้ชมไปด้วยกันเลยครับ เนี่ยเส้นทาง สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ลุงลุงสมัยใช่ไหมครับ
ครับผมครับครับ
บอกภาษาอีสานได้ป่ะครับ
ครับผมคนลาวเหรอครับ
อ๋อบอกภาษาอีสานเนาะภาษาบ้านเฮานะ
ครับผม
ผมผ่านมาเห็น สวนของคุณลุงงามดีครับบ่ว่าสิเป็นต้นไม้อย่างพวกต้นมะพร้าว
อ๋อครับ
ต้นกล้วย พืชหลายๆอย่างก็เลยสิมาถามเบิ่งว่าการเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่เฮ็ดแบบใดเนี่ยครับก็เลยอยากจะ
อ๋อ
มามาสอบถามเบิ่งครับ
ครับผม
พาผมไปเบิ่งแหน่ได้บ่ครับ
ครับครับผมไปทางไหนก่อนไปทางนี้ก่อนเนาะ
ครับ ตามไปเลยครับท่านผู้ชม ไปเบิ่งน้ำกันครับ พอดีว่าเพิ่นเว้าภาษาอีสานได้ครับก็เลย ได้สื่อสารเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาครับ ครับ เกษตรของเพิ่นผสมผสานครับ พี่น้อง อันนี้ย่างมาหลังบ้านเพิ่นครับหลังสวนครับ รถแมคโครครับ รถแมคโครกำลังมาขุดครับ
ขยายอีก
ครับ โอ้พริกก็งามอยู่ครับพี่น้องนี่ครับ พริกพริกนี่เป็นพริก เอ่ออินทรีย์บ่ครับ
ครับครับผม
อินทรีย์หมดเลยบ่ครับ
ครับปลอดปลอด้สารผมมีสารทั้งนั้นผมมียามีหยังเลย
โอ ครับ โอ้ดีดีครับเนี่ย
อันนี้คลองเลี้ยงปลา
นี่คลองเลี้ยงปลานี่ครับอันนี้คลองขุดขุดลึกปานใดครับเนี่ย
สองเมตรครับ
สองเมตรบ่อ๋อ
ครับกว้างสามเมตรลึกสองเมตร
ลึกลึกสองเมตรกว้างสามเมตรบ่ครับ
ครับครับ
ขุดได้จักปีแล้วครับนี่
ตอนปีใหม่เนี่ยคือช่วงปีใหม่เนี่ย
โอ้เอาเอาเอาปลามาเลี้ยงเนี่ยบ่ครับเนี่ย
นี่เนี่ยปลาเต็มเลยนี่ขึ้นเต็มเลย
ปลาหยังเนี่ยครับ
มีปลานิ่นปลาตะเพียนกับปลาสลิดสามอย่าง
โอ้ โอ้บักพร้าวแม่พี่น้องนี่มาเบิ่งบักพร้าวเพิ่นเนี่ยมะพร้าวหยังครับเนี่ยมะพร้าว
ปลาน้ำหอมครับ
น้ำหอมบ่ครับปลูกได้จักปีแล้วครับนี่ครับ
ครับ ผมปลูกสามปีมันออกหน่วยเลยบอกปลาน้ำหอมเนี่ย
โอ้ปลูกปลูกแบบใดสามปีคือจะออกหน่วยครับบอกบอกสูตรได้บ่ครับ
หมูหมูคือกันเด้อผมก็ ใส่แบบปุ๋ยขี้งัวปุ๋ยคอกอย่างเดียว บ่มีอย่างอื่น
อ๋อปุ๋ยเคมีนี่บ่ได้ใส่เลยบ่ครับ
บ่บ่บ่มีเลยเคมี
แล้วช่วงช่วงปลูกแรกๆเนี่ย ได้ได้ขั้นตอนการปลูกนี่ปลูกแบบใดนะครับเพราะว่า
คุณหลุมบ่หลุมบ่
คาภาพพุดหลุมกว้างปานใดลึกปานใดครับ
หลุมกว้าง กว้างเม็ด
กว้างเมตรหนึ่ง
ครับลึกห้าสิบกว้างเม็ดยาวเม็ดนะลึกห้าสิบ
ลึกห้าสิบ อ๋อครับครับ
ปานนี้คุกคุกปุ๋ยคอก
คุกปุ๋ยคอกบ่
ครับ
อ๋อก่อนก่อนสิปลูกนี่อัน เอาเอาปุ๋ยคอกมามามาโรย
ครับ
หน้าดินบ่
มาโรยโรยน้ำร่องพื้นน้ำผมร่องพื้นน้ำ
มาโรยก่อนบ่ครับ ลองพื้นอืมแล้วการปลูกนี่ฝังฝังลูกให้มิดหรือแบบใดครับ
เครื่องลูกครับ
อ๋อเครื่องลูกบ่ครับ
ครับครับครับ
ครับครับอ๋อ
ฟังเครื่องลูก
ฝังเครื่องลูก
ครับ
อืมอันนี้ปลูกได้สองปีเลยครับ
สามสามครับสาม
สามปี
นี่เขาปีซีนี่แหละเขาปีซี
โอ้พี่น้องมาเบิ่งครับนี่ ต้นบ่สูงเลยครับเนี่ยประมาณสักสองเมตรมีหน่วยละครับพี่น้องเนี่ยมาเบิ่งครับ โอ้งามอีหลีครับอันนี้ปลูกจักต้นครับเนี่ย
แต่ร่วมเบ็ดเสร็จเลยสองร้อยกว่าต้นนะครับเบ็ดเสร็จเลย
บักพร้าวน้ำหอมเนี่ย สองร้อยกว่าต้นพื้นพื้นที่นี่กว้างปานใดครับนี่
สิบไร่ครับ
สิบไร่โอ้ครับ
ครับ
ไปพี่น้องไปน้ำกันเลยครับ พื้นที่สิบไร่ครับพี่น้อง
อันนี้ก็คล้อง
อันอันนี้เฮ็ดหยังสาหรือหยังครับนี่
อันนี้ผมปล่อยปลาสลิดนาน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 แรงนะเกี่ยวเขาแล้วผมก็เอาน้ำเขาปลาสลิดปล่อย
อ๋อแต่ว่าหม่องนี้บ่ได้เฮ็ดนาบ่ครับ
เฮ็ดเกี่ยวเขาแล้วผมก็เอาน้ำเขาปล่อยน้ำเขา
เฮ็ด อ๋อ
ปล่อยปลาสลิดนี่แล่นเต็มปลาสลิด
อ๋อครับ แล้วอันคุณลุงได้ขายแหน่บ่ครับนี่ปลา หรือว่ากินกินกินในครอบครัวอย่างเดียว
ขายน้ำครับ บ่ขายน้ำกินกันสองอยู่สองคนตายาย
อ๋อขายนำติบ่โอ้ดีดีครับอ๋อไปไปส่งไสตลาดไสครับนี่
ใช่ครับ
ไปส่งตลาดไสครับนี่
ผมลงตลาดเย็นนี่ขายในตลาดที่ขอนี่แหละ
ปลานี่ อ๋อตลาดที่ขอเฮานี่บ่ครับโอ้ดีดีครับพี่น้องนี่เห็นบ่ครับเกษตรผสมผสานเพิ่นเฮ็ดนี่
ครับผมครับ
อันบนคันนาเนี่ยเอ่อคันล้อมเนี่ยเพิ่นก็ปลูกมะพร้าวส่วนในนาเนี่ยเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นก็สูบน้ำใส่แล้วก็เอาปลามาปล่อยครับพี่น้อง
ครับปลาแลนเต็มอยู่ปลาผมปล่อยปลาสลิด
โอ้ปลาสลิดบ่ครับ
ครับ
นี่ครับ
พอดีผมขยาย ขยายคลองอีกผมสูบออกเอาปลาไปปล่อยในคลอง
อ๋อ ครับ ครับ
กำลังขยายอยู่ไอ้โครงการเขานะเขามีโครงการอะไรคลองคุณ
อ๋อครับ นี่ผักผักผักนี่
ชมทางนี้ชม
ผักชะอมบ่นี่โอ้งามอยู่ครับพี่น้อง
ครับ
กำลังแตกยอดนี่ตะไคร้ก็มีครับนี่ นี่ตะไคร้มันปลูกเป็นแถวตะไคร้นี่ก็ได้ส่งตลาดคือกันบ่ครับนี่
ครับผมผมมันมีที่อยู่ในตลาดแล้วมีแผงขายของอยู่นะ
อ๋อมีแผงขายของโอ้ดีดีครับ
ขายเอง ครับครับ มีแผงเองอะต้นแรกๆเอาไปขายอยู่ตลาด
อ๋อครับครับ อันนี้กล้วยกล้วยหยังครับนี่
กล้วยหอมทองครับนี่
กล้วยหอมทองโอ้ ซื้อพันธุ์มาจากไสกับกล้วยหอมทองนี่ครับ
ผมซื้อมาจากตลาดนัดแหละครับ
อ๋อตลาดสีขอนี่บ่ครับ
มาเพาะ ครับผม
อ๋อต้นละจักบาทครับนี่
ผมซื้อมาสามต้นร้อยครับ
อ๋ออันอันนี้
ผมซื้อมาที่แรกนะเพาะ
อันนี้ปลูกปลูกได้จักเดือนแล้วครับนี่
ผมปลูกช่วงหลังปีใหม่
หลังปีใหม่กับประมาณสามสี่ห้าเดือนนี่ครับ
ครับ ครับนี่แหละไอ้ตัวนี้หลังปีใหม่
โอ้ครับ โอ้งามดีขนาดเลย
ครับ
แตกยอด เบิ่งตะไคร้พี่น้อง โอ้งามขนาดเลย นี่ตะไคร้เพิ่นครับ
อันนี้ บอกที่ได้อะไรเม็ด
นี่บัสดาไรเม็ดไอ้หนูฝรั่งกิมจูบ่นี่ครับ
บอกว่าอะไรเม็ดนะครับ
ไรเม็ดซื่อๆบ่
ครับอะไรเม็ดจริงๆอันนี้ฮอลแลนด์
อ๋อ
ต้นฮอลแลนด์
อ๋อ ปักฮุงฮอลแลนด์ครับ
ครับฮอลแลนด์
โอ้งามขนาดครับ พี่น้องคันอยากเฮ็ดเกษตรผสมผสานคันเฮ็ดเกษตรเชิงเดียวเนี่ย ลำบากครับพี่น้องนี่เฮ็ดเกษตรผสมผสานเราได้กินทุกอย่างเราได้ใส่ ได้ใช้จ่ายในครอบครัวนำก็เหลือจากการใช้จ่ายเอาไปกินแล้วไปขายได้ครับ
แม่นครับแม่นแม่น
นี่นี่ครับเกษตรผสมผสาน
อันนี้ก้อนปล่อยป้า
มันดีจังซี่แหละครับ อันนี้อันนี้กับปลาครับคลองปลาเนี่ย พี่น้อง ปลูกปลาเอาอาหารเนี่ยเอาหยังให้ให้กินครับพวกปลา
ผมผักบุ้งครับ
อ๋อผักบุ้งนี่บ่
ครับผักบุ้งเนี่ยกับพวกฟางเน่าๆกับขี้งัวเนี่ย
อ๋อ มันเป็นปลากินพืชวันเถอะ
ครับปลากินพืช
อ๋อดีครับนี่พี่น้อง เห็นบ่ปลากินพืชครับพี่น้องเนี่ย
ใหญ่เลยครับมันใหญ่เลยตัวกับเครื่องโลละมั้ง
ใหญ่แล้วบ่ครับ ตัวหนึ่งนะ
ใหญ่เร็วครับใหญ่เร็ว้เดี๋ยวนี้มันใหญ่เร็ว
โอ ครับ
ผมเลี้ยงช่วงปีใหม่เอง
โอ้นั่น บ่จักเดือนครับพี่น้องเราได้เก็บขายแล้วครับนี่ครับพี่น้อง
ครับ
ให้มาเบิ่ง โอ้อันนี้คลองนี่ขุดใหม่บ่ครับนี่
ครับย้ายไหมผมย้ายไปอีกนะ
อ๋อ
ย้ายอันนี้คือลงป้าอีก
ครับครับ ผมอยากเฮ็ดจังซี่คือกันแหละแต่ว่า จะเลยมาหาข้อมูลเพื่อเพื่อจะให้
เออครับ
คุณลุงอั่นบอกข้อมูลเนี่ยว่าก็เลยเอาความรู้เพื่อว่าจะไปพัฒนาส่วนเจ้าของนะฮะ
อืม อันนี้เป็นว่า
อันนี้กล้วยน้ำว้าบ่
แซมบกม่วง
ครับ
ช่วงปีที่แล้วมาดกคักแล้วบกม่วงเนี่ย
โอ้
ใช่ไหม
นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งบักม่วงครับนี่ ม่วงเพิ่น มีตั้งกล้วยเพิ่นเปิดปลูกแซมครับเพิ่นบ่ให้พื้นที่ว่างเลยครับ
ครับ ก็ รอบนอกก็มียางหน้าอีก
โอ้นี่ต้นยางนาเอา
ครับรอบนอกยางหน้า
อันนี้ซื้อมาจากบาทครับนี่ต้นนี่
ต้นนี้ต้นยี่สิบบาทครับผมซื้อมา
ต้นยี่สิบบาทซื้อสีขอเฮานี่บ่ครับ
ครับซื้อในหมู่บ้านเท่านี้แหละ
โอ้ ต้นยี่สิบบาทไป เออเดี๋ยวกันมื้อหลังกันผมสิปลูกเดี๋ยวผมสิมาถามคุณลุงว่าซื้อหม่องใดครับต้นยางนาผมอยากปลูกคือกันอยู่ครับ
ครับครับครับ ครับ
ผมปลูกแล้วแต่มันตายปลูกแล้วตายอีก
บักม่วงมีมีหลายพันธุ์นะผมโอ้ยบักมี
บักม่วงนี่บักม่วงยังครับนี่เขียวเสวยบ่ครับ
มันมีเขียวสวยมีอกล่อง
โอ้
มีน้ำดอกไม้
ครับครับ
มีหนองแซงมันมันปลูกหลายผมแล้วหลายพันธุ์มาปนกัน
อ๋อผสมผสานกันมันต่อ
ครับมาพากัน
นี่แหละครับ เกษตรผสมผสานจังซี่ล่ะ ดีครับ อันนี้ต้นยางนานี่คันมันใหญ่มันก็เป็นร่มอย่างดีเด้พี่น้อง
โซนทางนี้เป็นเป็นชะอม
โอ้อันนี้จะอมเป็นแถวเลยครับ
รอบๆนี่ชะอมนี่รอบนอกผมลงชะอม้
โอ ยพี่น้องเบิ่งครับ นี่จะอมเพิ่นนะครับพี่น้อง
บนบนหญ้าที่มันมันมีแต่ปุ๋ยคอกที่ว่าหญ้ามันได้งาม
โอ
มีแต่ปุ๋ยคอก
้ นี่ครับพี่น้อง
ถ้าที่ทางนี้มันยางสิลง โซนนี้เป็นเป็นบกม่วง
อ๋ออันนี้บักม่วง
ครับไอ้โซนนี้แถวนี้เป็นบกม่วง
ครับบักม่วงจักต้นทั้งหมดนี่ครับ
เป็นเป็นเป็นบกเขียบ ใช่ครับ
บักม่วงจักต้นนี่ครับได้นับบ่ครับ
บรินับแล้ววู้หลายครับก็เป็นรอยต้นไม้ทำผุนน้ำมันหลายมันหลายมองนะ
ครับครับโอ้บักม่วงเพิ่นก็งามขนาดเลยครับนี่ต้นบ่สูงนะครับพี่น้องประมาณสักสามเมตรกว่าๆเพิ่นว่าปีที่แล้วเนี่ย
ลกพักเลยที่แล้ว
ดกขนาดว่าซั่น
ลกแต่ผมมีราคาผมมีหมองปล่อยมัน
อ๋อ
ติดติดติดโควิด
อ๋อติดโควิดเนาะช่วงนั้นเนาะคือว่าล่ะราคามันก็เลย
อืม อืมมันปล่อยไม่ได้
ก็บ่เป็นหยังว่าแต่บ่ตายก็ปีหน้าก็ยังว่ากันใหม่
ครับครับครับ
หมดโควิดก็เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองล่ะครับ
อันนี้ส้นบักม่วงต่อไปเป็นส้นบักเขียบ
ครับ โอ้อันนี้บักเขียบครับพี่น้องนี่มาเบิ่งครับ
เป็นส้นบักเขียบเลย
บักเขียบของเพิ่นครับ
นี่ส้นบักเขียบ บักเขียบมีนวลเลยสุกสุกเต็มต้นเลยนะผมเก็บไปขายหลายหลายหมื่น
โอ้นี่บักเขียบบักเขียบมีหน่วยล่ะครับพี่น้องนี่มาเบิ่งครับ
ปีแล้ว ชาวบ้านเขาว่าท่านนวลแต่ของผมสุกแล้ว
หน่วยหน่วยใหญ่ล่ะครับนี่นี่นี่บักเขียบโอ้ ครับ หาลังต้นก็มีดอกครับพี่น้องนี่ดอกกำลังมีครับนี่บักเขียบ
ทั้งดอกทั้งหน่วยปนกัน
ทั้งดอกทั้งหน่วยเลยครับ นี่ครับพี่น้องให้เบิ่งดอกมันครับดอกก็หอมเลยนะครับบักเขียบ อันนี้ต้นนี้ยังครับนี่
ต้นนี้ ต้นไม้ประดูต้นนี้ประดู
โอ้นี่ประดู่บ่ครับ
ครับแถวนี้ลงประดูต้นประดู
โอ้นี่พี่น้องนี่ต้นประดู่ครับเพิ่นปลูกแซมครับ
บักเขียบแซมประดู
เพิ่นบ่ให้พื้นที่ว่างเลยครับใส่เป็นประโยชน์หมดเลยครับพื้นที่ ปลูกปลูกไม้ยืนต้นและปลูกไม้กินผลด้วย เพิ่นเฮ็ดผสมผสานดีๆครับ กันพี่น้องอยากเฮ็ดเกษตรผสมผสานก็ แบบเพิ่นนี่ก็ ติดตามได้ได้ครับเบิ่งได้ ทางช่อง YouTube ครับเกษตรอินทรีย์โสกราวครับ และมื้อนี้ผมก็มีโอกาสได้พาพี่น้องมาเบิ่งสวนของเพิ่นครับ ให้พี่น้องเบิ่งไปนำกันครับเกษตรเราเฮ็ดผสมผสาน อันกล้วยเนี่ยคุณลุงปลูกนี่ได้ไปส่งไสแหน่บ่ครับ
กล้วยมีพ่อค้าเขามารับ
ตลาด โอ้
มารับเองครับมารับ
โอ้นั่นนะครับพี่น้อง
ทำไมมาหนูขายดีครับเลย
โอ้กล้วยเนี่ยบ่ครับ
อืมครับแต่หลังๆมามันเหลือว่ายผมก็เลยเปลี่ยน
อ๋อ อ๋อครับครับ
ผมก็เลยเอาบักเขียบแซมกล้วยนะ
ครับครับ
มีกล้วยมีบักเขียบแซมนะ
เนี่ยมีบักขวบบักเขียบ
อันนี้บักแข้ง
อันนี้มาแข้งครับพี่น้องนี่ครับ หน่วยเต็มแล้วครับพี่น้องนี่กำลังดกเลยครับ มีหน่วยพร้อมแล้วมีดอกมาออกมาอีกต่างหาก ทั้งหน่วยทั้งดอกโอ้ดีดีครับ นี่แหละครับเกษตรผสมผสาน
ไปที่ต่อเนาะ
ครับ
นี่นี่สิครับ
เอ่อ
มีแต่บักเขียบเท่านี้มีแต่บักเขียบกับกล้วยได้
อ๋อครับ ท้ายท้ายสุดนี่คุณลุงอยากมีหยังไปฝากกับเกษตรยุคใหม่แหน่ที่เพิ่นอยากเฮ็ดเกษตรน่ะสิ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 เฮ็ดแบบใดแหน่ครับ
อ๋อครับก็อยากให้เราสู้อดทนแหละ
ขอ ครับครับ
มันต้องสู้มันต้องอดทนแหละการทำเกษตรนี่มันมันบ่แม่นของง่ายนะ
ครับ
บ่คือของสะดวกสบายมันต้องอดทน
ครับผม
ต้องมีความอดทนมีความสามารถแน่
อ๋อครับครับ
หูจะเก็บหูจะออมแน่นะ
ครับครับ เพิ่นว่าการเฮ็ดเกษตรนี่ต้องต้องขยันครับพี่น้องขยันและอดทนครับ
ครับขยัน อืม
กันช่วงปีปีแรกๆเนี่ยปีสองปีมันอาจสิลำบากแหน่จักหน่อยพอผ่านไปแล้วสามปีขึ้นไปแล้วเนี่ยสำบายแล้วครับ
แม่น ครับสบายเลยขอเปลี่ยนขอไป
เออ ครับแรกๆเนี่ยเราเลี้ยงมันก่อนว่าซั่นเราบอกว่า
แม่นครับ
พอมันโตมันใหญ่มาแล้วมันสิเลี้ยงเราเองแล้วบัดนี้ครับ
ครับครับนั่นแหละ
ครับ จั่งซั้นก็มื้อนี้ก็ขอบคุณคุณลุงหลายๆเด้อครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับมาชมสวนเกษตรครับขอบคุณหลายๆครับครับ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับ ให้มาดูสวนเกษตร
ต้องฝึกมีมี
ครับ
มีมีบักซีดามีหน่อไม้
อ๋อตั้งพุ่นบ่ครับ
ไปไปกิมซุงทุกคนนะ
ครับครับครับ
ไปเบิ่งบ่นี่จังได
ครับ
เอาแค่นี้
เดี๋ยว
นี่จะไปดูกิมซุงดูฝรั่ง
กันจังจังจังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเลยเด้อครับพี่น้อง เพื่อจะได้ชมภาพและคลิปต่อๆไปครับครับ